สวัสดีครับทุกคน
บอกว่าไม่ได้ลง
วันนี้พี่ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปวันนี้จะมาแก้ไขด้วย จะต่อทาโร่ให้ยาวเราก็จะมาต่อกันนะ
เราจะกินให้ดูด้วย
แบบต่อใหม่ก่อน ทาโร่ เราไม่ได้แค่หนึ่งอันนะ นี่ นี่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 
ต่อรอเพื่อนนะคะ ต่อรอผู้ชม ต่อรอผู้ชมนะคะ
ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ถ้าใครดูคลิปนี้ต้องกด Subscribe ด้วยนะ จะได้มี
ช่วยดูหน่อยนะครับ
กำลัง ใจ ให้ ภูมิใจชวนเที่ยวต่อยาวๆ อร่อย
เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะลงคลิป โชว์ของเล่นใหม่ของน้องภูมิใจนะคะ เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยอะใช่ไหม
สองอย่างครับสองอย่าง
อ่ะเล่นเลยอ่ะต่อเลยต่อ นี่ทาโร่
พรุ่งนี้ก็ไปเรียนอีกแล้วเดี๋ยว ตอนเย็นเดี๋ยวจะมาเอาให้ดูนะ
ตอนนี้นะคะน้องภูมิใจอะใช้สมาธิ ในการต่อทาโร่อยู่เด้อ
หก โอ้
ขออนุญาตพักช่องสัก1 นาทีนะคะ เพื่อมีกำลังใจให้น้องภูมิใจต่อนะคะย่า ต่อแล้ว แท้ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ยาวเท่าไหร่โอ้โห
แป๊บแป๊บ
โคตรยาว
โอ้โหพี่เอามือมาปาด
เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะดูนะคะว่ายาวเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง
ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 งด้วย
ติ๊ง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 ให้ช่องน้องภูมิใจชวนเที่ยวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ